ต้องทำเขาดูครับ
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งเลขให้นะครับครับ
You know around here we don't drink Leo. We call that shit
เฮ้ยพุ่ง
เด้งไม่ขึ้นเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เจ๊ไหวไหมเพื่อน
ออกก่อนออกก่อน เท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 
ใครก็รู้ว่าพวกพี่ระดับโปรภาษาวมาสอยถึงโรงแรมสุดท้ายสัตว์สลับโชว์ โอ้เหยียดเปียดเหยียดเปียดทุกวันที่กู flow ก็แดกกันศูนย์สามเจ็ดเบียดบางวันก็ดูดปุนบางวันก็แดก lean ลมพัดแบบไม่ต้องลุ้น and you know what I mean เพื่อนกูก็ร้อง that's what I'm talking about ถ้าไม่มีตังค์ซื้อเบียร์พวกกูก็แดกแต่เหล้าขาว
ถึงพี่ไม่ได้เป็นอย่างใครบ่อย เอาอย่างนี้เขาแล้วกันพี่ขอกางเกงในหน่อย ในห้องน้ำมีหิ่งห้อยให้น้องในเชื่อสีใครๆก็รู้ว่าพี่น่ะทำทำทำทุกอย่างเพื่อ
โอ้ไอ้เหี้ยบอมพี่โคตรกากเลย
เหลืออะไร
ก็ได้ระแวงแต่ฝั่งขวา แค่นี้ไม่เป็นไร
ผมดูเจ๊ไปเลยนะกูยาวมากไอ้เหี้ย
อยากให้น้องมาลองสนุกกับพี่ดูจิบศูนย์สามเจ็ดแล้วก็ตามด้วยยำปลาดุกฟู
เจ็ดกูแดกแต่ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดกูแดก
ตายตายแล้วตาย เจ็บเจ็บ
รอด
เจ็ดกูแดกแต่ศูนย์สาม
ไม่เปิด
เบียดเบียดเบียดกูแดกแต่ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดกูแดกแต่ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดกูแดกแต่ศูนย์สามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดกูแดกแต่ศูนย์สามเจ็ดเบียดเบียดเบียดกูแดกแต่ศูนย์สามเจ็ด
โอกับหัวมึงเห็นเป็นศูนย์สามเจ็ดแล้วทุกคอนเสิร์ตที่กูไปทัวร์กูได้แต่ศูนย์สามเจ็ดทีฟอสกับจีฟอสมันบอกจะออกไปหาเด็กระวังแฟน
โอ้เจ็บแล้วนะบีม
ระวังพวกกูตามเย่กูบอก
เหลือน้อยทุกตัวอะบีมสวยเพื่อน
กันลงมา
สวย
กูดูดปุ้นเขาแหลกกูคริส
สวย
แทงกันนาจะให้กูไม่เคยคิดจะลีลาเอาอีกสลบไม่ดีเฮ้ยมันจะดีนะ
เมาศูนย์สามเจ็ดเหมือนกับผีที่ลืมกูก็เหยียบร้อยแปดสิบมาดูดแคลรี่แค่สามหลุมอะพาสามกูตีโฮวินวันพอพวกกูแดกลีโอพวกกูถึง flow ประจำอ่ะสาวสาวพีจีก็โคตรจะเซ็กซี่ แบบนี้ต้องมีโชว์พวกพี่ยังไรฮี
ตาย
บีมต่อยไปก่อนมึงเหลือเยอะปะ
สาวยังวิ่งตามยอมไม่ยอมพี่ไม่รู้พี่ลากไป
ปล่อยปล่อยเจ็บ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 ปล่อยเจ็บเจ็บเจ็บ
จีบให้ต่อยไปต่อยไป
เฮ้ยเจาะเอ้ยเจ็บปล่อยเจ็บเจ็บเออ